Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Stick War Legacy นะครับผมสงครามหัวไม่ขีดก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผมนะ หลังจากที่ผมได้เล่นจบไปอ่าในหมวดเนื้อเรื่องไปแล้วนะผมภารกิจประจำสัปดาห์ก็ได้ลองไปเข้าไปเล่นบ้างแล้วนะครับผมก็โอเคดี <laughs> ก็ยังไม่ทะลุหมดหรอกอ่ายังเหลืออ่าสี่ศูนย์เก้าที่จะต้องได้มงกุฎสุดท้ายนะผมแล้วก็อ่าสี่หนึ่งศูนย์ที่ยังไม่ได้เข้าไปเล่นเลยนะผมแต่ว่าไหนๆวันนี้เข้ามาแล้วเราเล่นหมวด All New กันดีกว่านะการแข่งขันหมวดนะผมน่าจะเป็น พี วี พี ละทุกคน <laughs> อ่าผมก็ได้แอบเข้าไปเล่นบ้างมาแล้วนะครับผมนิดๆหน่อยๆนะ อันนี้ก็ผมก็อยู่ในระหว่างการแข่งขันนะผมก็รอบก่อนรองชนะเลิศนะผมฟาร์มหญ้าแบบปกตินะผมอ่า The New อะไรอะ Call of Inamota นะผมเราจะต้องเป็นสุดยอดของดินแดนแห่งนี้นะผมมาต่อกันดีฝ่านะผมโอเค ผมชนะไปคนหนึ่งแล้วแหละรอบต่อไปนะผมผมเจอกับใครวะเนี่ย <laughs> อ่า ซี โฟ ซี เค อ่ะมา อื้อหือ คุณจะได้รับเหรียญทองทุก หกสิบ วินาทีและทำการสร้างได้ทันที โอเค อ่าอุ้ยได้ยี่สิบห้าเลยเหรอเจ๋วจำสดๆเราแน่ๆเลยคนขุดแร่นะผมผมจำไม่ได้แล้วเล่นนานมากนะครับผม แล้วก็นักดาบอ่ะโอเค แล้วก็อ่า พ่อมดอื้อหือเราเอาสักสองพอ อ่าแล้วก็อ่าเราต้องมี สาวโลนไม่ได้สาวโลนสาวสวยสาวใหญ่ <laughs> แล้วก็ต้องมีอ่าอืม เอออัพเข้าไป อัพจัดจัดอ่าแล้วก็อ่าเอ้ยเผื่อ เผื่อโดนลุกไล่ไม่ได้นะครับผมอ่าแล้วก็ต้อง damage ตัวนี้ แล้วก็นักธนูต้องมี damage ว่ะโอเคทุกคนอ่ะมาคนยักษ์ผมไม่สร้างเลยเอาแค่นี้ก็แล้วกันนะผมไปลุยกันดีฝ่านะผมอ่ะผมก็จะใช้ skill นี้แหละอ่าก็น่าจะสวยโลนอยู่มี สี่พันห้าร้อย เลยเหรอมีเยอะจัดๆเลยทีเดียวอ่าสร้างได้เลยใช่ไหมสร้าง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 กูสร้างไม่สนนะ <laughs> เรียกว่ากูสร้างไม่สนนะกูสร้างอย่างเดียวอะเอาเดมามามาแล้วก็บวก <laughs> attack ทันทีพูดง่ายๆกูไม่สนใดๆทั้งนั้นกู attack อย่างเดียวอะ <laughs> มา add เลยอะ add friend เลยอะทีเดียวอ่าเอาเฮ้ยเราไม่ไม่ได้สร้างคนขุดแร่เลยลืมไป <laughs> เราไม่ได้สร้างคนขุดแร่เลยแต่ว่าเราใช้ยุทธการขั้นเด็ดขาดนะผมเรียกว่าคนขุดแร่ไม่จำเป็นใดๆทั้งนั้น <laughs> เออเป็นไงเป็นเป็นยุทธการของผมนะผมโอเค แกเอาชนะฉันไม่ได้หรอกจะบอกให้แพ้ชัวร์โอเค <laughs> มันเป็นยุทธการขั้นสุดยอดของผมนะอุ้ยตัวไฟลุกไปหมดเลยอะชิบหายแล้ว <laughs> แต่ว่ามันแพ้แล้วนะครับผมเป็นไง โอ้โห รวดเร็วทันใจ เออขอโทษด้วยขอโทษด้วยอ่าคือไม่อยากเอาจริงนะครับผม <laughs> เรียกว่าไม่อยากเอาจริงนะครับผมมันเป็นแผนไงมันเป็นแผนที่เราคิดมาแล้วนะผมกีตาร์ไฟฟ้าเลยเหรออ่าทีมเริ่มต้นด้วย miner สิบสี่ตัวคนและทองจำนวนมากในสนามรบได้เลย <laughs> miner สิบสี่ตัวถือว่าเยอะมากนะครับผมก็ใน miner เยอะก็ต้องอัพ miner อีกอะเพื่อให้มันขุดแร่ได้เร็วนะผมแล้วก็อ่านักดาบสวยโลน <laughs> อ่านักดาบสวยโลนแล้วก็ต้องมีอ่าอุ๊ยอัพได้น้อยมากเลยนะเอ้ยเผื่อเราโดนไล่ต้อนว่ะไม่ได้ว่ะเอาแค่นี้แล้วกันมา อ่ามีห้าร้อยเท่านั้นโอเคโอเคโอเค <laughs> อ่าอุ้ยอย่างนี้ก็ง่ายเด้ ลุกลานเลยอะลุกลานจะจัดไม่ให้มันขุดแร่ได้เชื่อเด้อ่าเราไม่ให้มันขุดแร่ได้นะผม attack อย่างเดียวอะ <laughs> กูไม่ให้มันขุดแร่ได้อะเชื่อเด้ <laughs> เอาเด้ลุกลานจะจัดอะไม่ให้ขุดแร่เอาสิมาเด้มาเลยแล้ว skill ไฟฟ้ามันสู้เราไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> เรียกว่านี่แน่กำจัดคนขุดแร่มันล้วนๆนะ <laughs> ให้มันรู้ว่าเราเป็นใคร สิบสี่ตัวใช่ไหมฟันคนขุดแร่ก่อนเลยอย่างอื่นช่างมันไม่สนใดๆทั้งนั้นเก็บเก็บเก็บให้หมดเรียกว่าไล่เก็บให้หมดอ่าเดี๋ยวนักธนูมันออกมาว่ะเดี๋ยวนักธนูมันออกมาว่ะ <laughs> โอเค อ่าสั่ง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 นักดาบต้องมีว่ะเออเนี่ยยิงมันยิงเรามันยิงเรา defense ไว้ก่อน defense ไว้ก่อน <laughs> เสร็จเสร็จเสร็จอาการนี้อ่ามาดิมาดิมาดิ attack attack ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ่าจะให้มันขุดแร่ไม่ได้พูดเลย <laughs> ไม่ให้ขุดเรียกว่าไม่ให้ขุดเอาเด้ <laughs> ไม่ให้ขุดเด้อผมโอเค เรียกว่าสาวสาวจะจัดไม่ให้ขุดใดๆทั้งนั้นเอาเด้ใครจะมาขุดเอาตังไปไม่ได้ <laughs> ความโลภมันมีอยู่ในตัวฝันก็ให้โอเคกองหนุนมึงไม่มีแล้วกูรู้ <laughs> หมดเอาเด้กองนงกองหนุนอะไรไม่กลัวทั้งนั้นอ่ะสับแหลกอย่างเดียว อ่าสับเข้าไปสับเข้าไปเราสู้ได้อยู่แล้วโถ่เอ้ย skill สายฟ้าไม่เท่าไหร่นะผม <laughs> พูดเลยว่าเราโซดูดเลือดไงโอเคหมดแล้วโอ้แค่นี้เอง <laughs> นักดาบกำแหงนะผมโอเค พังเรียบร้อย <laughs> ความโลภมันมีอยู่ในจิตใจทุกคนบอกแล้วอ่าสำหรับคนที่ผ่านสมรภูมิรบขั้นสูงสุดมาแล้วนะครับผมมา <laughs> ใครจะเป็นอันดับหนึ่ง ทั้งสองทีมเริ่มต้นด้วยทองจำนวนมากโอเค ทองจำนวนมากอีกแล้วใช่ไหมอ่าทองจำนวนมากเราก็ต้องอ่านักดาบก่อน <laughs> ไม่ได้นักดาบนี้ต้องรุนแรงเพื่อเพื่อแล้วก็อ่าไม่รู้อะเราก็ต้องสร้างคนขุดแร่ไว้ก่อนโอเค แล้วก็เราต้องมีนักธนู พ่อมดเผื่อเอาไว้พูดง่ายๆแล้วก็เหมือนเดิมอะผมใช้สูตรเดิมนะผมอ่านักธนูนี่สงสัยจะต้องรุนแรงหน่อยวะอ่าพ่อมดด้วยต้องรุนแรงหน่อย อ่าโอเคแล้วก็อ่าสเปียร์ตัน ไม่ได้ว่ะต้องรุนแรงนิดนึงมา ทองจำนวนหมื่นนึงเลยเหรอแจ๋วถ้าหมื่นนึงอะสร้างให้สุด สร้างให้อยู่สุดไม่ต้องหยุดที่ใดทั้งนั้นแล้วก็บุกอย่างเดียว <laughs> สร้างให้สุดแล้วหยุดบุกอย่างเดียวอะพูดเลย สร้างให้หมดมา แอตทง attack อะไรไม่สนใจใดๆทั้งนั้น หมดแล้วว่ะสร้างได้แค่นี้อ๋อแล้วมาแล้ว <laughs> มึงตายพูดได้ง่ายไม่สนใดๆทั้งนั้นกลับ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  defense ก่อน defense ก่อน defense ก่อนโอเคมันสร้างนักธนูอ่ะโอเค <laughs> เฮ้ยไม่ได้สร้างนักธนูนี่นักธนูเฝ้าอยู่ รอกองกำลังผมก่อน <laughs> มีเงินเหลือต้อง สี่พัน โอเค attack attack เราไม่สนทั้งนั้นแหละเราดวลเดือดอย่างเดียวอ่ะมาเลยมีดาวเนี่ยมีควบคุมมีควบคุมไม่สนนี่แหละควบคุมแล้วเอาให้ตาย <laughs> ไอ้ประเภทควบคุมเนี่ยละนี่แน่นี่แน่ควบคุมใช่ไหมอ่ามาเลยสร้างนักธนูใช่ไหม <laughs> Miner มึงตายก่อนอย่างแรกไม่สนใดๆทั้งนั้นไอ้นักธนงธนูเนี่ยอ่ากลับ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  defense ก่อน defense ก่อน defense ก่อนหลอกล่อมันไปเรื่อยๆโอ้โหเงินเยอะไงดังนั้นไม่สนใดๆทั้งนั้นเอือตายไปตัวหนึ่งนะครับผมขอบคุณมากก็ได้สร้างได้ไม่ใช่อะไรอ่ะ <laughs> อ่าเก็บตังค์ไม่ได้แล้วจะทำยังไงอ่ะ <laughs> พูดเลยโถ่เอ้ยมาจัดจัดวิ่งหนีมีวิ่งหนีอ่ามียิงสาวแล้วหนีโอเค <laughs> จะสาวไปไหนก็เท่านั้นแหละโอเคทีนี้ถลุงมันเลยถลุงมันเลยผมว่าสู้ได้แล้วสู้ได้แน่เอาเด็กพังแน่ <laughs> พังแน่พังจัดจัดอ่ะอุ้ยมีคนยักษ์ด้วยไม่ธรรมดา โอเคคนยักษ์อย่างนี้ก็ได้เดได้เดได้ตัวได้ตัวมาชิบหายแล้วผมแพ้แน่ๆเลย <laughs> เออสู้คนยักษ์มันไม่ได้อุ้ยมันบังคับคนยักษ์ด้วยไม่ธรรมดานะผมวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาลุมคนยักษ์มัน นี่แน่บังคับยังไงก็ไม่สนทั้งนั้นนะ <laughs> ตัวเรามันเยอะอาศัยตัวเยอะไว้ก่อนจะพังแล้วบ้านมันโอเคอย่ายืนนิ่งอย่ายืนนิ่งทุกคนขยับด้วยขยับด้วย defense ก่อน defense ก่อนอ่าโอเคแล้วกลับเข้ามาใหม่เอาบ้านมันให้พังโอเค ไอ้ไอ้มันรู้กันไปมาได้อะไรธนงธนูฝนตกอะไรไม่กลัวทั้งนั้นแหละลุย นี่นะ <laughs> ธนงธนูมาเลยไม่กลัวเอาเด้อุ้ยมันมีอย่างอื่นด้วยอ่ะอย่างนี้ก็ได้เด้อ่าได้ตัวเด้มาเลยมาเลยมาเลย <laughs> ไม่บังคับไม่ควบคุมใดๆดังนั้นเราสร้างนักดาบล้วนๆเอาเด้หิวเลือดอ่ะเอาเด้ <laughs> สร้างออกมาอย่างเดียวอ่ะเอ้ยมันจะพังแล้วนะผมบ้านมันเหลือหน่อยเดียวเท่านั้นเรียกว่ากดดันสุดๆเอาเด้มึงจะหิวหิวเฮลอะไรมีคนฟันบ้านอยู่ <laughs> โอเคนี่พังจนได้แพ้อยู่ดี <laughs> โอเคชนะแล้วนะครับผมด้วยนักดาบล้วนๆกดดันจัดๆได้กล่องนะผมเอาแล้วครับผมก็ชนะแล้วนะ <laughs> มงกุฎจะเป็นของใครไปเสียต้องเป็นของเราเท่านั้นคุณชนะแล้วในปกตินะผมอ่าอวตารไมเนอร์นะอ่ามงกุฎทั้งหมดหนึ่งโอ้ยน้อยเกินไปว่ะได้หนึ่งเองนะโถเอ้ยอ่าข้ามการรอคอยสองชั่วโมงเลยเหรอการแข่งขันครั้งต่อไป <laughs> นานมากพูดเลยสองชั่วโมงเลยเหรออ่ะอย่างนั้นหมวดนี้เราก็เล่นจบไปแล้วนะครับผมสำหรับใครที่แบบว่าอยากเห็นผมเล่น tournament ก็เล่นไปแล้วนะผมอ่ะมาเตียนนี้ต่อดีกว่า <laughs> เออถ้าเกิดเล่นกับคนน่ะมันไม่ยากนะผมก็คนส่วนมากจะคิดเยอะไงเมื่อคนคิดเยอะทีนี้เราก็แบบว่าอาศัยการคิดน้อยไงครับผมอ่าเรียกว่าบุกทะลวงอย่างรวดเร็วไงทำให้ฝ่ายนั้นตั้งตัวไม่ทันนะผม <laughs> มันเป็นแผนการขั้นสุดยอดเอาชีวิตรอดก่อนพระอาทิตย์ตกดินอ่าถ้าบอทนี่ ใจมันใจมันได้ <laughs> บอทใจมันได้อยู่แต่อันนี้มันใจมันไม่ได้หรอกเชื่อผมดิอ่าอุ้ยเวลาเยอะแยะห้านาที เหมือนเดิมอะอันเนี้ย พูดเลย อ่าอย่างนี้ก็ต้องสร้างคนขุดแร่ซะก่อนนะผมสักอ่าสี่คนก็น่าจะไหวแล้วนะโอ้พระอาทิตย์จะตกดินก็อีกนานนะยาวไกล <laughs> พูดเลยอีกนะอ่ะอีกหนึ่งตัวนะผมโอเคอุ้ยฝ่าพรุ่งนี้จะมาอ่าเพราะว่าสเกลหน้าของมันนี่ไม่ไม่เท่าไหร่นะผมมันส่งมาทีละตัวเห็นไหมสเกลหน้ามันไม่เท่าไหร่นะผมเรียกว่าหน่วยอ่าหน่วยปะทะหน่วยหน้าเนี่ย มามีนักดาบคนเดียวเอง <laughs> อ้าวมาเซ่ดวลกันก็ได้เอาได้มาเรามีสี่คนแล้วนะสำหรับคนขุดแร่นะอย่างนี้ก็โอเคละห้าคนเลยดีกว่าสร้างสักห้าคนนะผมก็คงจะไหวแล้วล่ะแล้วก็สร้างนักดาบนะผม <laughs> ถ้าแกไม่รีบมาแล้วก็พระอาทิตย์จะตกดินก่อนนะเฟ้ยแล้วแกก็จะแพ้ไปพูดเลยถ้ามีแค่คนยักษ์อย่างเงี้ยกับนักธนูสี่คนนี่เดี๋ยวเราลุมเตงให้หมด <laughs> แต่ดูสเกลหน้าของมันเนี่ยก็มีนักดาบคนเดียวแก ถ้ามันมีพ่อมดมาด้วยนะน่ากลัวหน่อยนะผม แต่สำหรับผมไม่กลัวเลยทีเดียว <laughs> ว่าฉันมีนักดาบผู้เก่งกาจยังไงล่ะนี่นะเกมนี้มีนักดาบอย่างเดียวก็ชนะได้เกือบหมดแล้ว <laughs> อ่ามีด่านสุดท้ายนะที่ผมเล่นอ่าระดับยากมากนะผมต้องใช้นักดาบกับนักธนูนะผมประสานพลังกันนะนี่ขนาดผมไม่สร้างนักธนูนะถ้าผมสร้างนักธนูจะขนาดไหนนะ <laughs> อ่าสร้างสเกลหน้าอย่างเดียวโอเค มาอุ้ย มีอาชิดอนนะไม่ใช่อาชิดอนสเปียตันนะผมสเปียดอนมา <laughs> ตันดอนอะไรก็ไม่กลัวทั้งนั้นแหละมาคนเดียวอย่างเงี้ยเรียกว่าต้องเจอนักเลงจริงคนหมาหมู่ <laughs> เรียบร้อยโอ้โห ง่ายนะมีมาอีกไหมอู้สามนาทีเนี่ย มาเลยก็ได้เนี่ยพร้อมแล้วเชื่อดิ <laughs> อ่าถ้าระดับนี้นี่คนยักษ์สองตัวนี่เราคงแย่นะผมมีนักธนูสี่ตัวอยู่ข้างหลังนะผมอ่านักดาบสองตัวไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่สร้างสร้างสร้างเข้าไปสร้างเข้าไป <laughs> โอเค จริงแล้วบุกก่อนเลยก็ได้นะก่อนพระอาทิตย์จะตกดินเลยก็ได้นะเพราะว่าผมไม่มั่นใจว่ามันจะออกมาอีกป่ะแต่ว่าไม่บุกอ่ะไม่บุกอ่ะเพราะว่ารอมันดีกว่า นะ หรือว่าเราจะบุกก่อนวะอาศัยความได้เปรียบอ่ะมีสิทธิ์มีสิทธิ์เดี๋ยวผมว่าผมบุกก่อนเดี๋ยว <laughs> รอก่อนรอให้เหลือสักหนึ่งนาทีก่อนผมจะทำการบุกก่อนนะผมเปิดก่อนได้เปรียบไง <laughs> หรือว่าเราจะได้ปูดก็ยังไม่รู้นะครับผมโอเค สร้างเข้าไปสร้างเข้าไปอ่าเอาเด้เหลือหนึ่งนาทีแล้ววะอุ้ยน่าจะพอแล้วว่าผมว่าก็ได้แล้วว่าใกล้เคียงมาบุกบุกเลยบุกเลยเรา เปิดก่อนได้ปูด <laughs> บุกเปิดก่อนได้ปูดบุกเข้าไป ให้มันรู้จักเราซะมั่งเอาแน่ <laughs> เอาแน่มาเลยคนเราก็น้อยยังเอาเข้าแนวหลังได้แล้วนะครับผมเสร็จเด้เสร็จโกถ้าเข้าแนวหลังได้เนี่ยเรียกว่าอะไรก็เสร็จแล้วนะผม <laughs> เพราะคนยักษ์มันจะพะวงนะผมพะวงหน้าพะวงหลังมาเอาแด้มาไม่น่าฟันนักธนูตายหาหมดแล้วเหลือตัวเดียวโอเคนั่นไงคนยักษ์ก็ไปแล้วนะผมนั่นไงพะวงหน้าพะวงหลังนะผมโดนจิ้มเละเทะเรียกว่าโดนจิ้มเละเทะตายหมดแล้วไหนอะ <laughs> ออกมาเด้เวลาหมดแล้วสิอ้าวโจ้เอ้ยไม่มีแล้วนะครับผมเรียกมันรออ่ะถึงขั้นต้องรออ่ะ <laughs> ดูส่งมงกุฎมาให้ฉันซะโดยดิหมดแล้วเนี่ยผมยังอีกเหรอโอ้โหนึกว่าหมดแล้ว ตายตายตายโดนฟันอย่างงี้อะไรก็เอาไม่อยู่ <laughs> เออชุดสุดท้ายอย่างอย่างงี้วะอู้ต้องรอหมดเวลาโถูรู้งี้รอมันก็ดี <laughs> เรียกว่าถลุงมันหมดไปแล้วอะ อืมไม่ต้องขุดแร่แล้วก็ได้ทุกคนอ่ะไอคนนี้ก็วิ่งมาไกลเลยทีเดียวสงสารไหมเนี่ยฮะวิ่งมาไกลจะจัด <laughs> อ่ะยังอีกเหรอยังไม่หมดเวลาโอ้พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินไงนะเทเลทอบบี้เลยยังไม่บอกลาง <laughs> โอเค เอาอ๋อตั้งผมนึกตั้งดาบนี่นึกว่าอะไร โอ้โหโอ้โหปิดท้ายด้วยนักดาบตัวน้อยๆสองตัวชนะแล้วนะครับผม ง่ายเกินไป <laughs> พูดเลยว่าง่ายเกินไปทรานได้มงกุฎมาอีกอันหนึ่งแล้วนะครับผมมามงสุดท้ายแล้วอินเซนต์นะผมอ่าไอตัวนี้คงไม่ต้องสร้างแล้วว่ะเอาอันนี้ไป อันนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ นักธนูซะหน่อยเผื่อไม่เก่งโอเคพร้อมเลย <laughs> เรียกว่าเล่นได้เร็วที่สุด ก็อยากได้มงกุฎไงเหมือนเดิมไหมเออเหมือนเดิมเป๊ะเลยว่ะมันไม่ได้ยากขึ้นไปกว่าเดิม <laughs> มันไม่ได้ยากขึ้นไปกว่าเดิมเลยอ่ะมันมียากกว่านี้ไหมนี่เรียกว่าเดี๋ยวคราวหน้าผมจะมาเล่นอ่าในหมวดไม่รู้จบนะผมคิดเอาไว้นะผมก็รอดูได้ละกันว่าจะประสบความสำเร็จกับหมวดไม่รู้จบหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้จบไม่รู้ตายอ่ะซอมบี้ทั้งนั้นเลยหรือเปล่ายังไม่มั่นใจนะผมโอเคเออสร้างไปก่อนสร้างไปก่อนสี่คนห้าคนไปก่อนนะผมยังไง อ่าสเกลหน้ามันไม่เท่าไหร่อ่ะดูดิ อุ้ยนักดาบสองคนดีกว่าเดิมหน่อยนึง <laughs> ดีกว่าเดิมนิดนึง แต่เรามีห้าคนแล้วนะ มันไม่ยากหรอกอ่ะเด้เชื่อเด้ อ่าตั้งดาบแล้วแสดงว่าเข้ามาใกล้นะผมนี่ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเวลาเข้ามาใกล้มันจะตั้งดาบนะผมแล้วมันก็เอาดาบลงอยู่ดิ <laughs> แล้วมึงจะตั้งดาบทำไมวะเนี่ยเออสี่ห้าคนโอเคแล้วก็นักขุดแร่ห้าคนก็พอนะผมแค่นี้ก็สบายๆแล้วรอรอจังหวะที่มันจะมาอย่างเดียว <laughs> แต่แกยังยืนแอคอยู่ตรงนั้นแล้วก็ตายหาหมดเช็ดอุ้ยเวลามันน้อยลงนี่เองผมรู้แล้วหรือสามนาทีโอ้โหสามนาทีนี่ถมถมเทถมเทบูทเลย <laughs> เยอะไปด้วยซ้ำจริงๆนาทีเดียวก็พอแล้วมันนานมันนานพูดเลยอือหือ อ่านาทีเดียวถ้าให้ผมสร้างนี่ผมว่าผมคิดว่าไม่ยังไม่น่าจะทันนะสักสักสองนาทีนี้คงพอไหวอยู่แต่นี่มันให้เราต้องสี่นาทีเลย <laughs> สี่นาทีนี่เรียกว่าโอ้โหขุนกำลังเรานี่มันนะพร้อมพันจะจัดเลยทีเดียว อ่าถ้าเรามีแบบแผนในการสร้างเนี่ยมันก็ไม่เท่าไหร่นะผม อืม อ่าถ้ามันจะน่ากลัวหน่อยนี้ถ้ามันมีพ่อมดอะสักสองตัวนี่น่ากลัวมากเลยนะผมพูดตรงๆเลยนะแต่อันนี้มันไม่มีพ่อมดไงมันเหมือนขาดขาดกันเกินกองทัพมึงเนี่ย <laughs> เรียกว่าจะมาดวลแหลกเราแต่ขาดขาดเกินเกิน ฟันเลือดสาดกระเด็นตายไหมเลือดมันสีม่วงอ่ะฟันไม่โดนนะผมกระโดดฟันไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> ตะกี้เห็นไหมกระโดดฟันไปไหนก็ไม่รู้นะผมโอเค เราไม่ตายสักตัวเลยว่ะนี่แหละมันเป็นจุดพลิกผันไงที่เราไม่ตายเลยสักตัวนะครับผมอุ้ยสเกลหน้ามีเยอะกว่าเดิมว่ะ เอออย่างนี้ค่อยแบบว่าจำจราดหน่อย <laughs> ไม่ใช่แบบว่านี่มันมาแบบไมเซ็ตเลยทีเดียวมาคนละเซตคนละเซตเลยทีเดียวเรียกว่าไม่ให้เราพักหายใจเลยแต่ว่าเราไม่ตายเลยสักตัวนี่ไงเพราะเกิดเราไม่มี skin โซนี่เราก็แย่เหมือนกันนะผม ก็ถือว่าเราเลือก skin มาได้ดีนะผมโอเค <laughs> เมื่อเกิดการรบเกิดขึ้นเราจะดูดเลือดฝั่งนู้นนะผมโอ้โห เรียกว่าจัดจัดอ่ะเอาเด้เอาเด้มีอุ้ยหนึ่งนาทีแล้วรอมันดีฝ่าเพราะว่าถึงผมจะดวลมันไปจนอ่าสุดก็ต้องรอเวลาอยู่ดีนะผมดังนั้นเราจะไม่ขยับไปไหนเลยเราจะอยู่ตรงนี้เราจะตัดสินกับมันตรงนี้เลย เซตนี้มาเยอะเซตนี้มาเยอะอ่ามันก็สมความยากแหละมันก็เยอะกว่าเดิมนะผม <laughs> พูดเลยมันก็เยอะกว่าเดิม แต่ว่าประเด็นเราใช้เทคนิคสำคัญไงโอเคเรามีตัวใกล้จะตายเหมือนกันนะแนวหน้านะผม แต่ก็เท่านั้นแหละเดี๋ยวพวกนี้พอมันเดินเข้ามาเลือดมันก็เพิ่มอุ้ยสเกลหน้ามันเริ่มเยอะขึ้นว่ะ <laughs> โอเคโอเค มาเลยมาเลยมาเลยจะเยอะแค่ไหนก็ไม่สนทั้งนั้นฉันไม่ปกป้องคนขุดแร่ด้วยฉันจะยืนอยู่ตรงนี้ เพื่อต่อสู้กับพวกแกนี่นะเอาเด้พวกคนขุดแร่ผมก็แข็งแกร่งนะผมใช่ปะ <laughs> ไม่น่าใช่มั้งโอ้โหเลือดเพิ่มจัดจัด โอ้โหตังเยอะตังเยอะจนไม่อุ้ย สร้างจนหมดแล้ววะสร้างจนครบเลย <laughs> สร้างจนครบแล้วอ่ะมายังเนี่ยอ่ะใกล้จะพร้อมยังโอ้โหนับวิอยู่โอ้ยยังมาอีกสเกลหน้าไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานี่แหละสมการรอคอยระดับยากสุดใช่ไหมเนี่ยมาเลย <laughs> เสร็จโกอาการเนี้ยถลุงเล่มา มีแค่นี้กล้าบังอาจ เรียกว่าเป็นผู้ปลดปล่อยแห่งอาณาจักรนี้ได้ยังไง แกเนี่ยนะจะมารวมกำลังเพื่อปราบกับฉันชิบหายแล้วผมตายไปสองสามตัวเหมือนกันนะผมก็อ่าบาดเจ็บสะสมไง <laughs> บาดเจ็บสะสมกูตายไปหลายตัวเหมือนกันนะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราจะบวกกันที่หน้าบ้านเราเลยนะเพราะที่เกียจวิ่งไปนะเปลืองค่ารถ <laughs> ยังมีสเกลหน้ามาอีกเหรอโอ้โหไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาก็ได้ดิก็ได้ตัวอยู่เนี่ยมา <laughs> ตั้งดาบมาทุกตัวเลยมามันมาทีละสี่เลยนะหลังๆนะผม แต่ก็เท่านั้นแหละโอเคเพราะมันมีแต่นักดาบไงมันมี spearton แค่ตัวเดียวเท่านั้น มายังมายังยังอีกโอ้โหใจเย็นมาก พูดเลยว่าใจเย็นสุดๆเราตายไปตัวนึงว่ะอ่าตายไปตัวก็สร้างโอเคมาครบแล้วมา ขยับมาแล้วยิงธนูใส่เราแต่เรายืนเฉย เราแบบว่า คนจริงคนแน่ไม่ขยับไปไหน <laughs> โอเคฟันอ่า ลุย คนจริงคนแน่ยังตั้งลูกขบวนอยู่เลยนะผมฝั่งผมนี่เรียกว่า ตามระเบียบเป๊ะ <laughs> อ่าให้มันสู้ใกล้ๆหน้าบ้านเราหน่อยไงมันจะได้ความตื่นเต้นมันได้มีไงไม่งั้นมันไม่มีความตื่นเต้นเลยนะผมนักธนูอยู่ไกลมากแล้วผมก็ทะลวงไม่ถึงฝั่งนู้นเลยนะผมมีโอกาสที่จะแพ้เหมือนกันนะเนี่ยโอเค <laughs> นี่ไงนักธนูมันอยู่ไกลมากเลยนะผมโอเคก็ถือว่าอ่อนให้นะผม ดูผมมีสิทธิ์แพ้นะเนี่ยผมตายเยอะมากเลยมือธนูฝั่งนู้นโหดมากเลยนะผมชิบหายแล้วออกมาไม่ทันนะผมตายแน่ตายแน่เราแพ้แน่อาการนี้มีเสร็จอ้าวเฮ้ยตายหมดแล้ว <laughs> บอกอ่า แอทแทกไม่อยากเลย <laughs> ไม่อยากเลยจริงๆเชื่อเด็มันต้องชนะเอ้ยยังอ้าวชนะไปซะแล้วนะครับผมเฮ้ยแต่คราวนี้ตายเยอะมากเลยนะฝั่งผมนะผม ก็เราไม่ได้บุกไงเราตั้งรับอย่างเดียวนะผมทรานก็ได้มงกุฎอีกอันหนึ่งแล้วนะผมพร้อมกับเพชรมีห้าร้อยสิบห้าแล้ววันหลังนี่ถ้าเยอะกว่านี้ต้องซื้อ skin หน่อยละ <laughs> อ่ะก็พอดีฝ่านะสำหรับวันนี้นะผมเพราะว่าคลิปวิดีโอก็เริ่มจะยาวแล้วนะแล้วก็ลุย tournament ไปแล้วนะครับผมก็เล่นดีเหมือนกันถ้าพูดตรงๆนะผมอ่ะพอจริงแล้วถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคนส่วนตอนนี้ผมได Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟย